ทำไมต้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ใครต้องทำบ้าง สวัสดีครับ ผมหมอยุทธนา ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ มะเร็งลำไส้ใหญ่ ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นจากติ่งเนื้อเล็กๆก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็ง กว่าที่มันจะกลายเป็นมะเร็งต้องใช้เวลาประมาณ สิบ ปีนะฮะ กว่าที่ท่านจะมีอาการ เช่น อุจจาระเป็นมูกเป็นเลือด หรืออุจจาระก้อนเล็กลง มันก็จะกลายเป็นระยะที่สามไปแล้วนะครับ ซึ่งทำให้การรักษาเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำว่าถ้าท่านมีอายุเกิน สี่สิบห้า ปีขึ้นไป แนะนำให้มาตรวจกรองหามะเร็งลำไส้ใหญ่ สำหรับใครจะต้องทำบ้างในการคัดกรองตรวจหามะเร็งลำไส้ใหญ่ ข้อหนึ่งก็คือผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามที่อายุเกิน สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ข้อที่สองคือผู้ที่มีอาการของลำไส้แปรปรวน อุจจาระท้องผูกบ้าง มีท้องเสียบ้าง อุจจาระก้อนเล็กลง หรืออุจจาระมีมูกมีเลือดปน น้ำหนักลดหรือซีดโดยหาสาเหตุไม่ได้ ผมขอเชิญท่านเหล่านี้มาพบแพทย์เพื่อได้รับการปรึกษาที่หน่วยโรคระบบทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์